พระใหม่เลยอ่ะ
รอบที่แล้วนะ
โอ้แตกเลยเหรอ
แต่ครับ
เฮียรอบที่แล้วเขาว่าได้หลุดกันเยอะนะ เป็นแสนนะผมว่านะ ว่าจะคอเนี่ย
ใช่
เฮียน่าจะได้หลักพันอยู่มั้ง
เจ้าของเขาขายไปตั้งหกหมื่นกว่า
เหรอขนาดเจ้าของขายหกหมื่นนะ
เออ
โอ้โห
อันนี้แค่ราคาส่งนะยังไม่รวมราคาปลีกนะ
อืม โอ้โห
ไอ้พวกที่ซื้อซื้อไปอ่ะขายได้เท่าไหร่ไม่รู้
โอ้โห
แล้วเราไม่รู้ใครน็อกอะไรมั่งนะ
ไม่รู้ใครน็อกอะไรบ้างนะ
แต่เจ้าของเนี่ยขายไปแล้วได้ตั้งหกหมื่นกว่า
หกหมื่นกว่าเลยเหรอเฮียโอ้โห
อืม
จากเปิดหมื่นห้านะ แน่นอนจริงๆ <laughs>
กำลังไลฟ์สดกำลังไลฟ์สด
จะได้ดังจะได้ดัง
เฮียของจริง เฮียของจริงไปแล้ว เฮียก่อนนี่ก็น่าจะท่วมมิดอะดูแล้ว
ไปแล้วล่อหลวงพี่โต๊ะไป
เหรอ โฟโต้เหรอ
ไม่รู้ไงเขาบอกโต๊ะโต๊ะโต๊ะเตียง
เฮียก่อนนี่น่าจะกินเงียบแล้ว
โต๊ะหรือเตียงไม่รู้ว่า เฮ้ยแต่เป็นพระแท้นะพี่
แท้ดิเมื่อกี้นี่พระแท้ผมว่าออกออกอาจจะเป็นศูนย์เก้าน่ะอาจจะเป็นศูนย์เก้ากีบบัว
เป็นพระแท้ดูง่ายเลย อ๋อมีมีมีจ้ะ ถุงเล็ก มีมีมี
โอ้โหนี่ปึ๊กปักเลยท่านผู้ชม ผ้าปิดตา ผ้าปิดตาพิมพ์ดีๆหน่อยนะสบายเลยนะไปล้างหน่อยมั้ย
ห่วงมันไม่มีมันชอบขายยาก
ไม่ออก
นะ
เวลามันออกวัดนั้นก็
น้ำปลานะ
แล้วเราแบบ
ดีเว้ย
ไปไปเจียให้ตรงแล้วใส่ตลับ
มันออกวัด อะไรวะ
ให้มันดูคลาสสิกหน่อยตลับยี่สิบบาท
เอา สายไหนสายลูกพี่แม่เนี่ย
เจริญบ้านดัง
อันนี้เนื้อพลอยไหมสายอาจารย์จิตเขาเนื้อพลอยเนื้อพลอยจันทร์
เออ เออจานมา
เนื้อพลอยจันทร์
ต้องสายจานนะ
อืม
สาธุหลวงปู่ทวดโอ้ยพี่น้องเดี๋ยวผมขอขยายเออ
ทวดแท้ แท้
ร้อนนะท่านผู้ชมอัดได้แป๊บหนึ่งก็นั่นแหละ
เดี๋ยวดูตรงนี้ถ้าเขาไม่มาเดี๋ยวค่อยขยับตรงร่มๆเดี๋ยวเรา
อืม
ใช่ใช่
กลัวขยับไปแล้วเดี๋ยวเขามา
นี่ นี่ชอบเลยเนี่ย
ดีนะยังได้
หาไม่เจอท่านผู้ชมอันนี้หาไม่เจอนะเนี่ย
ได้เดือยนี้หน่อยนึงนะเนี่ยไม่ได้เดือยนี้เสร็จเลยเนี่ย
เออ
ร้อนเลยเนี่ย
เสียตองขายอยู่คนเดียวมั้ง สุดยอดเลยเนี่ย องค์นี้ก็ถือว่านี่นะเนี่ย ดูดิท่านผู้ชม ดูชัดๆหน่อยองค์เนี้ย องค์นี้น่าจะน่าจะ
มันเทแบบไหนวะ
เนื้อดีอ่ะองค์เนี้ยนะแปลกๆดีผมว่านะ
เทแบบไหนวะ
แต่ว่าที่ว่าเขาท่วมกันเนี่ยท่วมจริงๆนะท่านผู้ชมไม่ได้พูดเล่นนะเมื่อกี้ไม่ได้สร้างสถานการณ์นะ
อืม
เอาว่าที่ผมรู้อยู่นี่ก็หลายคนอยู่แต่ไม่อยากเอ่ยไปเดี๋ยวจะเข้าในคลิปนะ นะครับพอดีผมได้สอบถามพรรคพวกกันหลายคนเนี่ย ปกติร้านเขาอยู่ตรงเนี้ยแต่วันนี้ไม่มาแล้ว
ไม่มา
ร้านที่เขาได้ได้มาเขาจะจะได้ผ้าบ้านมากองตรงเนี้ยเพราะพี่เขาไม่ได้เล่น
ตรงนี้ถ้ามันจะออกแถวพิจิตรก็ดีออกวัดไหน
เขาไม่ได้เล่นพูดง่ายๆว่าไม่ได้เล่นพระนะครับเล่นของเก่าเห็นไหมครับ พอดีเจ้าของบ้านให้ไปขนออกมาเฉยๆแล้วต้องดูแล้วอ่า เพราะว่าเจ้าของบ้านจะจะรีโนเวทเขาไม่เอาแล้วนะ ก็ ดีกว่าจ้างคนไปขนนะ
อืม
อ้าวคุณจ้างคนไปขนเนี่ยเสียเงินเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เท่าไหร่กันเนี่ย
เงินอีก
ทำไม
เปิดไปสองร้อยครับอาจารย์
ร้อยได้ไหม
ถ้าถ้า
มันไม่ใช่วัดนั้นน่ะร้อยได้ไหม
เนี่ย
ได้ได้ร้อยห้าสิบ
ไม่
เอา
อาจารย์
ร้อยห้าสิบ
ร้อยหนึ่งกันเดี๋ยวผมเอาไป เอาไป
อ่าป้า
ชนกับพระไม่ใช่ผมไม่เอาไปชน
เรียบมา
มันไม่ใช่
เออ
เรียบมาก็ร้อยแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะได้
โอ้ ยผม
ที่ไหนไม่รู้ อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นในของ
ได้
แท้
เก่านะ
ไหมอ่ะ
มันเป็น
ท่านผู้ชมนะ
ถ้าได้ผมเอาไปผมจะไปชน
พระแท้
เป็นของเก่า
กับพระผมไม่เคยถามเออร้อยหนึ่งไปเร็ว
ใบยี่อาจารย์ได้ใบยี่จริงๆครับ
อ่าจบกันไหมครับ
ผมช่วยนะ
ถ้าร้อย
ท่านผู้ชม
หน่อยหนึ่ง
หนึ่งไม่โดนจริงอาจารย์
อ่ายังไม่โดนอ่ายังไม่โดน
เอาค่าค่าเอ็มน้องหน่อยอาจารย์
เสียตอง
น้องขอค่าเอ็ม
น่าจะไปนั่งซื้อไปถึงซื้อที่พัทยาละมั้งดูแล้ว
กด เอาไปชนของก็ได้แล้วครับเนี่ย
ชนจะไปชนของ
ใช่ใช่
อ่านะครับ จบกันไหมครับท่านผู้ชมดูก่อน
เอาแค่ราคาเลี่ยมพอพาเหมือนแถมให้เฮียไปอ่ะ
อันนี้สมเอ่อปิดตาสายลุงที่ไหนไม่รู้หลวงพ่อแพร เฮียก็จบให้น้องชายอยู่ครับเฮียกำลังล้วงตังค์อย่าให้หล่นนะเฮีย
ไม่หล่นไม่หล่น
ไม่หล่นนะครับ
ตังเหลือน้อยแล้วตังไม่หล่น
เออแบ่งให้น้องชายไปกินไอ้ได้ครับได้เสียได้เสีย แบ่งให้น้องชายไปกินเอ็มสักขวดนึงนั่นแหละครับ
เอาค่าเอ็ม เอาไปชนนะผมเอาไปชนพระ
อ่าได้เสียกันครับได้เสียกัน
ครับผมครับเฮียขอบคุณครับ
อ่า ผมก็ต้องได้เสียสักองค์แหละตอนนี้มาหาเสียแล้ว
เอาไปชนพระมัน
อัดคลิปเลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อเขาเลยก็แต่ไปแต่องค์ที่ผมชอบเมื่อกี้ไปแล้วนะ
พอจะมาซื้อกับข้าวแล้วเนี่ยพอจะมาชนพระ แต่ผมถ้ามันออกวัดนั่นนะผมชนได้สบายเลยอันนี้มันไม่ใช่ออกวัด
นะบานะ อ่าเนี่ยเฮียครับเอาพ่อเงินนะครับมีออกหลายวัดเนาะเฮียเนาะหลายวาระเนาะ
มันออกวัดนี่ มันออกหลายวัดนะมันออกหลายวัด
ไม่ใช่ว่าไม่นะท่านผู้ชมพระออกหลายวัดนะ
อันนี้เห็นมันเป็น มันมีโค้ดอะพอไปชนได้
อ๋อครับผมครับ
ไม่มีโค้ดใต้ตูดเออ
โค้ดมีเลขนะ
เออ
ถ้ามีโค้ดมันก็
พระนี่ออกหลายวัดนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปเทียบกับพิมพ์ขี้ตาพิมพ์อะไรอย่างเดียวนะพระท่านสร้างเยอะ
ใช่ เออ ข้างเยอะใช่
นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่จะไปเทียบอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะ เออนี่เสียกำลังนี่เสียโอเคอะ ช่วงหิวก็ต้องขายนะ
ใช่ครับ
ที่ไหนไม่รู้นี่
ต้องจัดแล้ว
อืมโอ้อัดแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้วท่านผู้ชมนะ ผมชอบแท้องค์นี้ไหม
ปากของ
เออนะ นะครับอ่ะ สวยงามมากเลยองค์เนี้ย เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวก็จะจบจบคลิปไปสักห้านาทีนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่เจอภาพที่ผมเคยขายเลยนะ ไม่ธรรมดานะเสียเนี่ยลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะเนี่ยเพื่อนงงนะเนี่ย
ลึกลับ ลึกลับไม่งง
เออมันยังไม่เจอพระที่ผมเคยซื้อขายเลยนะครับ พระเนื้อดินผมก็ต้องฝึกอีกนานนะหมดไปหลายแสนเหมือนนะตอนนี้ซื้อทุกวัน เอาแค่ขายได้พอแล้วนะครับที่ไหนผมไม่ทราบจริงนะ อ่ะโอเคท่านผู้ชม อ่ะแค่นี้นะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับนี่นะครับปกติเขาจะมากองตรงนี้ร้านขายของเก่านะมานั้นผมก็มาเหมาไปแล้ว ไอ้ที่ผมเหมาไปก็ท่วมเหมือนกันแหละท่านผู้ชม ไม่ใช่ไม่ท่วมนะ ผมก็ออกตัวได้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วแล้วก็ไปขายอีกสองนัดก็หมื่นกว่าเหมือนกันก็ ขายได้เป็นหมื่นกำไรดูแล้วนะเพราะผมประเมินสถานการณ์วันนั้นก็พระสมเด็จเยอะแล้วก็พระโลหะเยอะนะ เขาให้เหมาไปสามพันไม่มีใครเหมาทุกคนจะจะค่ำอยู่แล้ว ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปกองแล้วลูกพี่เท่าไหร่นะเปิดเท่าไหร่บอกเปิดสามพันว่างั้นผมเลยรวบเลย
อ๋ออาจารย์รวบไป
พอรวบไปผมรวบไปพอพอรวบไปเสร็จก็เขาก็ขอตัดอยู่ตรงนี้สองพันแปดแล้วเฉพาะผ้าหลวงพ่อแดงก็สองพันแปดแล้วแล้วผมนั่งขายได้อีกสองร้อยอ่ะก็เหลือทุนแค่สามสี่ร้อยเอง
อ๋อเหรอ
ทีนี้ก็ไปนั่งวัดกระทิงลายนัดแรกได้สี่พัน อ่านัดแรกได้สี่พันนัดสองได้สามพันนัดสุดท้ายเขาขอเหมาสามสิบห้าท่วมไหม เนี่ยจะหาผ้าเหมาอยู่เนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้หวงนะเวลาเราเราหลุดทุนไงเสีย
ใช่
ถ้าเราหลุดทุนเราไม่ได้หวงอยู่แล้วนะมันจะขายง่ายมันจะไปหาเหมาอยู่เนี่ยแต่โอกาสแบบนี้ไม่ใช่เกิดง่ายๆนะ
ใช่
หมดแล้ว <laughs> ปีละครั้งหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะโอเคท่านผู้ชม สนุกสนานกันแหละอ่ะช่วงนี้คนกำลังมาโอเคครับ ก็ที่ตลาดนัดวัดชากคอก็จะมีวัน วันพฤหัสนะ
พระหัสวันอาทิตย์
อ่าบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็วันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งอันทันทางเข้าท่านผู้ชมโอเคครับสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนู่นอีกแผงหนึ่งอ่ะกำลังมองกันอยู่นะครับโอเคครับท่านผู้ชม